ในเรื่อง New Year Resolution เนี่ยมันก็อาจจะดูเป็นคำที่แบบ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะทำไมต้องมีคำอะไรสวยหรูมากเพราะชีวิตฉันก็ใช้ชีวิตไปวันๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
ฉันเนี่ยก็คิดว่าเออปีใหม่เริ่มใหม่ปีเก่าก็ทำได้ใช่ไหมเออแต่
อา New Year New Me
อ่าแต่จริงๆมันก็คือฉันคนเดิมนี่แหละฉันแค่อยากทำอะไรให้มันดีขึ้น
<laughs> ค่ะ
เออก็คิดว่าแบบเราก็อยากแบบดูแลสุขภาพให้ดีเหมือนที่เธอบอกอยากดูแลที่บ้านให้ดีเหมือนกันเออก็เลยคิดว่าแบบการที่แบบดูแลหรือว่าดูแลคนรอบข้างให้มันดีขึ้นอ่ะ
อืม อืม
มันก็ดูเป็น New Year Resolution ที่ดีของเราเหมือนกันนะ
ใช่ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Money Bento เอ้ย ไม่ใช่ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอัดไปเลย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 ทุกคน
<laughs>
ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีครับต้อนรับสู่ Money BOLD นะครับกับพี่โจและน้องนาโอมิแห่งรายการ Money Bento นะครับเออดีอันนี้ดีนะฮะอันนี้ไม่ต้องตัดออกนะครับชอบชอบ ให้เวลาน้องหัวเราะไปก่อน
<laughs> เอาใหม่ได้ไหม <laughs>
ไม่ต้องเอาใหม่ไม่ต้องเอาใหม่ต่อเลยต่อเลย
พบกับรายการ Money BOLD กับพี่โจและนาโอมิค่ะ รายการพอดแคสต์ของทาง
ครับ
Finnomena ที่จะออกอากาศทุกวันศุกร์ค่ะ
ครับผมก็ต้องผมพูดต่อไม่ค่อยถูกเลยหลังจากเห็นน้องพูดชื่อรายการผิดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคนเราผิดพลาดกันได้นะครับสามารถลุกขึ้นมาได้หยุดขำก่อนฮึบฮึบ
ฮึบ โอเค ฮึบ
อ่าฮึบนะ
อืม
วันนี้เนี่ยนะฮะเราก็ยังอยู่ช่วงปลายปีกันอยู่
อ่ะ
นะแล้วก็เทปที่ on air เนี่ยเป็นเทปที่เรียกว่าเทปเนาะแกเก่ามากเป็นเทปที่กำลังจะคุยกันว่า เฮ้ยเราอะ คุณตั้งเป้าหมายอะไรหรือยังสำหรับปีหน้า
ค่ะ
เราเห็นชื่อคลิปใช่ไหมชื่อคลิปนี้วันนี้แบบมาทรงแบบแนวแนว
อืม
New Year Resolution
โอ
เอ้ อ
แผนสำหรับปีหน้า
แผนสำหรับปีหน้าแต่ก่อนไปถึงแผนสำหรับปีหน้า ปีนี้เนี่ยคุณทำได้หรือยังเออ
เออ ใช่ ก่อนที่เราจะไปถึงปีหน้าค่ะ ลอง ลอง checklist กับตัวเองดูไหม ว่าอะไรที่เราตั้งเป้าเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
อืม
จนถึงตอนเนี้ย เราทำสำเร็จไปกี่อย่างละ
อืมอย่างพี่เนี่ยนะพี่ตั้งเป้าว่าพี่จะอ่านหนังสือเนี่ยเดือนละหนึ่งเล่ม
สิบเอ็ด สิบสอง เดือนผ่านไป กี่เล่มแล้วคะ
หนึ่งเล่ม หนึ่งเล่มหลายคนถามเอ๊ะทำไมผมอ่านหนังสือน้อยอย่างนี้นะผมอ่านข่าวอ่านนู่นอ่านนี่เยอะนะครับทำเพจทำ
<chuckles>
YouTube เต็มไปหมดเลยไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแต่จริงๆอ่ะอยากจะอ่านหนังสือมาก
อืม ค่ะ
นะครับเป็น New Year Resolution ที่ตั้งมาทุกปีแต่ทำไม่ค่อยได้สักที
อืม
นะครับหลายคนบอกเออไปไปทำอย่างอื่นเถอะ
<chuckles>
<laughs> นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งลดน้ำหนัก
อา
นะครับ บอกเลย
ลดแล้ว
เพิ่ม โอ้โหแบบว่า
<laughs>
เกินความคาดหมายอยากจะลดน้ำหนักตัวใหญ่ขึ้นอีกนะฮะแบบกินดีอยู่ดีจริงๆออกกำลังกายน้อย
อ๋อ อืม
นะครับก็เป็น resolution ที่ตั้งตั้งในปีที่ผ่านปีสองพันยี่สิบสามแล้วก็
ค่ะ
ทำได้ไม่ถึงเป้านะครับแต่ว่าโอเคขอให้สุขภาพดี
อืม อืม
ถ้าหนังสืออ่านไม่ถึงเป้าก็ขอให้ไปอ่านข่าวอ่านอย่างอื่นแล้วเข้าใจมากขึ้นละกัน
อาทดแทนกันได้ ทดแทนกันได้
ใช่ครับผมอ่ะแล้วน้องล่ะเป็นไงปีนี้แบบตั้งเป้าอะไรไว้ไหมจำได้ไหมว่าตั้งเป้าอะไรไว้ไหม
ตั้งเป้าไว้เหรอคะ น่าจะเป็นเรื่องของลดน้ำหนัก
อืม อ่า
อา
เป็นไงครับ
เท่าเดิม <chuckles>
โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือว่าโอเคนะเท่าเดิม
ไม่ได้ลดเลย ไม่ได้ลดเลย
แต่ไม่เพิ่มนะ
แต่ก็ไม่เพิ่ม
โอเค
แล้วก็ เมื่อปีที่แล้วน่าจะตั้งเป้าเรื่องของการลงทุนเอาไว้ค่ะ
เออ
อยากลงทุนให้เห็นผล เอ๊ย เห็นผล
ไม่เป็นไรจ้ะ
เห็นผลตอบแทนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์อื่นมากขึ้น
เออ
อ่ารู้สึกว่าการลงทุนในปีนี้ของตัวเองพัฒนาขึ้นนะ
อืม
พัฒนาขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาเยอะเลยค่ะ เนื่องด้วยแบบที่เป็น Moderator ด้วย เนื่องด้วยความรู้หลายๆด้านที่เราได้มาเนี่ย
อืม
มันได้ ก็ได้เอามาพัฒนาใช้จริงๆ
อืม
อ่ะ สำเร็จไปหนึ่งอย่าง
พี่ก็ตั้งเป้าไว้ตอนรู้สึก สองพันยี่สิบสอง มั้งว่า ฉันจะศึกษาคริปโต
อืม
เออ
อ้าว แต่ก็ไม่ได้นะ พูดอย่างงี้ไม่ได้ ในเมื่อพี่โจเนี่ยก็เริ่มต้นศึกษาแล้วนะคะ พี่โจไปหลายอีเวนต์แล้วนะของคริปโตน่ะ
อ่า ใช่ใช่ซึ่งต้องบอกอันนี้ต้องต้องถ้าเกิดว่าท่านท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคริปโตที่รู้จักผมเนี่ย ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยมีลูกค้าของ Finnomena เข้ามาคุยแบบเรื่องเกี่ยวกับคริปโตอะไรแบบนี้ผมผมก็เอาจากทุกอย่างที่ได้จากพวกคุณนี่แหละ ไปคุยกับเขาต่อ
อา มีประโยชน์
ใช่ครับ
แล้วได้ลงทุนใน Cryptocurrency ยังคะ?
ลงแล้วครับผมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นหรือจะลงเหมือน
เอ๊ย
คือไม่แม่นเท่าพวกคุณน่ะ เออ
รอดูค่ะ
ครับ ก็เคยตั้งเป้าครับว่าว่าจะศึกษาเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันมีความรู้อยู่ระดับร้อยอ่ะ ผมคิดว่าระดับความรู้ผมอะประมาณระดับสามนะครับ จากจากร้อย
จากร้อย
จากร้อยนะครับ ก็คือเริ่มแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังแบบยังไปได้ไม่ยังเตาะแตะเตาะแตะอยู่เลยอ่ะ
อืม ค่ะเหมือนแบบเป็นวัยเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเริ่มเดิน
อืม เพราะงั้นเนี่ยในหัวข้อวันนี้เนี่ย New Year Resolution แต่ New Year New Year Resolution ของเราอ่ะ จะคุยเรื่องการเงินกัน
อ๋อ
เออ จะคุยเรื่องการเงินกันว่า เอ๊ะ เวลาคนตั้งเป้าเรื่องการเงินเนี่ย ปีหน้าเนี่ย คุณตั้งเป้าอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เนาะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าการตั้งเป้าเนาะ ก่อนจะไปตั้ง
อืม
ผมให้หลักการก่อน
อืม
ว่าการที่จะคุณจะตั้งเป้าเนี่ย มันมีหลักการง่ายๆ มันชื่อว่า SMART
อุ๊ย ชื่อก็ดูแบบ
ไม่ไม่ใช่แบบหล่อเท่หรืออะไรนะ
อ้าว เหรอ?
อ่า แต่แบบมันดูหล่อๆเท่ๆใช่ไหมเหล่ท่ออะไรแบบนี้
เออใช่ อือฮึ
นะครับ อ่ะ ข้ามไปนะลูกนะ อ่ะ เพราะงั้นเนี่ย ตัว SMART เนี่ย S M A R T
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับ ตัว S กันก่อน ตัว S กันก่อน ตัว S เนี่ย เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เฉพาะเจาะจง
อืม
มาจากคำว่า specific
อ๋อ
เวลาเราตั้งเป้า อ่ะ สมมติตั้งเป้าเรื่องเงิน อยากเก็บเงินให้ได้ นี่ถือว่าเป็นเป้าหมายไหม
ก็เป็นเป้าหมาย แต่เราควรจะต้องระบุไหมนะว่าเราควรจะเก็บให้ได้จำนวนเท่าไร
เออ
มันถึงจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ใช่ ถ้าฉันอยากเก็บเงินล้านได้ ฉันเดินตามท้องถนนก็ไปเจอ
ไม่มีใครทำตกไว้แน่นอนถ้าใครทำตกไว้เรียกนามิด้วย
ไม่ใช่เก็บเงินแบบนั้น
เดี๋ยวนามิจะแบบรีบไปเก็บเลย
เออ ฉันอยากเก็บเงินให้ได้หนึ่งล้านในปีนี้
ค่ะ
อ่ะ เฉพาะเจาะจงละ
อืม
อ่ะ แต่ เฮ้ย มันจะมีข้อสองอยู่ Measurable ตัว M
อืม
วัดผลได้
ค่ะ
ตัวที่เราทำเนี่ยนะ ฉันอยากจะเก็บเงินล้านได้เนี่ย ฉันจะต้องเก็บเงินมากน้อยแค่ไหนให้ได้ถึงหนึ่งล้าน
อืม
หนึ่งล้านหารสิบสองเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อ้าวตายแล้ว <chuckles> คน คน
แปดหมื่นห้าแปดหมื่นห้า
<chuckles> คนคนรู้เลยว่าตกเลข
เก็บเงินให้ได้เดือนละแปดหมื่นห้า
ค่ะ
อ่าเออแปดหมื่นห้าอืม
แต่เราว่าเราเงินเดือน สองหมื่น นะ
เอาโอเคงั้นข้ามไปงั้นเราปรับลงมาแล้วกันเนาะจากเอ้ยปีนี้อยากเก็บให้ได้สักเอ่อเดือนปีละแสนละกัน
<chuckles> อา
อ่าดูเป็นไปได้หน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของโบนงโบนัสเข้ามา
อ่า
อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะ
อ่าเพราะงั้นฉันอยากออมเงินให้ได้แบบปีเนี้ยอยากได้สักหนึ่งแสนบาทอ่ะเพราะงั้นฉันก็อยากจะเก็บเงินให้ได้เดือนละประมาณ
อืม
แปดพันห้าร้อย
ค่ะ
เฮ้ย แปดพันห้าร้อย ดูเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้สำหรับคนที่อาจจะ
อืม
อา ไม่มีภาระ ไม่มีหนี้สิน
อ่ะเพราะงั้นข้อสองเนี่ย
อา
Measurable คือเฮ้ยเราเห็นละว่าฉันอยากเก็บได้แสนนึงอ่ะแต่การจะไปถึงเป้าหมายได้อ่ะเอาสักเดือนละเท่าไหร่
ค่ะ อา
มันต้องมันต้องโอเคหน่อยอ่ะเพราะงั้นมันเลยสัมพันธ์กับข้อสามในเรื่องของตัว A Achievable
ค่ะ
ทำได้จริง
อืม
คุณทำได้ไหมเก็บเดือนละแปดพันห้าร้อย
อา
สิ่งที่ทำเนี่ยมันก็ต้องดูถึง resource เรารายได้เราเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเรามากแค่ไหนผมบอกอยากเก็บให้ได้เงินล้านแต่เงินเดือนเรายังไม่ถึงแบบ แปดแสนหรืออะไรขนาดนั้นคือต้องบอกว่าภาพภาพจริงๆอ่ะคุณตั้งเป้าไว้ได้แต่ว่ามันต้องทำได้ด้วย
ค่ะ ต้องดูให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงที่มันเป็นไปได้ด้วยว่าเราจะสามารถทำให้มันประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า
อืม อืมเวลาเราประกาศเป้าหมายกับตัวเองอ่ะเราประประกาศได้หมดแหละ
อืม
เคยได้ยินไหมเวลาบอกว่าเอ้ยทำทำทุกวันเนี่ยบอกฉันจะต้องทำได้ฉันจะต้องทำได้
เขาเรียกว่าอะไรนะ สะกดจิตตัวเอง
เออ
Manifest ตัวเอง
ใช่แต่ว่าต้องต้องทำได้ด้วยนะ
ต้องเริ่มทำด้วยนะคะ
ต้องต้องเริ่มทำด้วยแล้วก็ต้องรู้สึกว่าต้องเป้าหมายเรามัน
<chuckles>
achievable ได้จริงๆ
อืม
เนาะข้อสี่ relevant ตัว R
ค่ะ
คือเป้าเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับชีวิตกับความต้องการเนาะตัวอย่างอย่างนึงก็คือถ้าเป้าหมายเราอ่ะมันเป็นเรื่องของแผนระยะยาวเมื่อกี้อาจจะยกมาเป็นตัวเลขใช่ไหมเป้าหมายเราอ่ะหนึ่งแสนหรือหนึ่งล้านเมื่อกี้ที่พูดกันอ่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆมันคุณคิดไว้ไหมว่าหนึ่งแสนหนึ่งล้านนั้นอ่ะคุณจะเอาไปใช้ในเรื่องไหน
อื
คุณอาจจะแบบว่า
ม
เงินก้อนเนี้ยเป็นเงินที่ฉันเก็บเงินไว้แต่งงาน
อืม
อาจจะเป็นเงินที่เก็บไว้เพื่อเอาไปลงทุนเพื่อเกษียณต่อได้อีกเพราะงั้นคุณตั้งเป้าอ่ะเป็นตัวเลขได้แต่ว่าให้มันสอดคล้องเห็นต่อว่าเอ้ยเงินก้อนเนี้ยเอาไปใช้เรื่องไหน
อืม
หลายคนอาจจะบอกอ่ะถ้าเกิดเป็นเรื่องวางแผนการเงินเนาะคุณอยากจะเก็บเงินให้ได้สักสิบล้าน
อืม
เพื่อใช้เกษียณ
ค่ะ
แต่ปีนี้อาจจะไม่ถึงสิบล้านหรอกแต่ว่าคุณเห็นเป้าหมายระยะยาวของคุณแล้วไงเพราะงั้นเนี่ยการที่จะไปถึงสิบล้านนั้นได้อะณวันนี้ณเดือนนี้คุณเก็บเงินได้เดือนละเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วคุณเก็บเงินเนี่ยคุณเอาไปลงทุนในส่วนไหนคุณเอาไปลงทุนในสิ่งที่มันสามารถเติบโตได้ไหม
อืม
แล้วสิ่งที่ลงทุนเนี่ยมันโตหรือมันร่วงหรือยังไง
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นคุณก็จะเห็นภาพยาวๆของคุณมากขึ้นนะครับเพราะงั้นในเรื่องของเอ่อ การตั้งเป้าหมายอาจจะเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยมันก็สอดคล้องกับเรื่องของเป้าหมายชีวิตคุณด้วยในระยะยาวมีความสัมพันธ์กัน
อืม
สุดท้ายตัว T
ค่ะ
เป็นเรื่องของเวลา TimeBound มีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน
อ๋อ
ฉันอยากจะเก็บเงินให้ได้หนึ่งล้าน
ภายใน
จุดจุดจุด
อ่า หนึ่ง อาทิตย์
อ่าได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเดินตามท้องถนนอาจจะได้ ถ้าเกิดเจอไม่มี
ก็พูดเหมือนเดิม ไม่มีใครทำตกไว้
ไม่มีใครทำเงินตกไว้หรอกเออ
ถ้าทำตกไว้เรียกด้วย เดี๋ยวจะไปเก็บ
อ่า อ่า ไม่บอกใครหรอก
<chuckles>
อ่า เพราะงั้นเนี่ย การ การตั้งเป้าหมายที่ดีนะ ผมบอกเลย
ค่ะ
ผมย้ำกับพวกคุณอีกทีเนาะ คำว่า SMART เนี่ย มันมีทั้ง เอ่อ SMART แบบตัว S แบบเฉพาะเจาะจง คุณรู้ว่าคุณจะเก็บเงินเท่าไหร่
อืม
แต่เก็บเงินเท่าไหร่ จะไปถึงจุดๆนั้น คุณต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่
อืม
เออ เก็บเดือนเท่าไหร่เสร็จ ไอ้ที่เก็บเนี่ยเดือนเท่าไหร่เนี่ย คุณทำได้จริงๆใช่ไหมมันต้อง
ค่ะ
Achievable แล้วก็การเก็บเงินตรงเนี้ย มันจะสัมพันธ์กับแผนเป้าหมายระยะยาวที่คุณมองไว้ด้วย คุณอาจจะมีเป้าหมายอื่นอีกอะไรแบบนี้และสุดท้ายคุณเก็บแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณตั้งธงไว้ด้วยนะว่า
ภายในระยะเวลาเท่าไร
ใช่ คุณจะไปถึงเส้นชัยอ่ะ วันไหน เมื่อไหร่
อา นี่ก็คือการตั้งเป้าหมายที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ง่าย นี่คือแนวคิดก่อน
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่าว่าเราควรจะใช้แนวคิดแบบนี้ในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้
อืม เพราะงั้นครับ ปีหน้า New Year Resolution ด้านการเงินของคุณ คุณคิดอะไรไว้บ้าง
อืม
ผมก็มายกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ว่าแบบอยากจะทำอะไร พี่ถามน้องง่ายๆแล้วกัน ปีหน้าน้องวางแผนว่าตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างไหม ยกตัวอย่างก็ได้ อืมคิดทันไหม
อื
คิดทันไหม
มปีหน้าเหรอ ปีหน้าเหรอ ปีหน้าเหรอ ก็อยากจะเป็นคนที่เติบโตทางด้านการงานอาชีพ
อืม
เพิ่มขึ้น
อืม
อ่า ก็อยากให้สิ่งที่ตัวเองทำในเรื่องของการงานหรือเรื่องไหนก็ตามเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเราตั้งใจที่เราจะลงแรงเพิ่ม
อืม
หรือว่าลงทุนหาความรู้เพิ่มเติม
อืม
อืม แล้วก็เป้าหมายมันก็เรื่องของการเงินเหมือนกันค่ะ ก็มี
ครับ
ว่าก็อยากจะลงทุนเหมือนใช้เป้าหมายเดียวกับปีที่แล้ว
อ้าว ก็เหมือนกับปีที่แล้ว
ใช่ แต่ว่ามันเป็นเป้าหมายที่มันทำได้ทุกปีไง
อืม
หมายถึงว่าในปีนี้เราก็คาดหวังที่เราจะลงทุนให้เห็นผลกำไรที่ดีเหมือนกัน
อืม
จัดการการเงินได้ดีเหมือนที่เคยทำมา แล้วก็ทำให้ครอบครัวอยู่อย่างสุขสบายเหมือนในทุกปีที่ทำมา
โอ้ ดีมาก ดีมาก ต้องบอกเลยนะว่า ถ้าน้องถามพี่ว่าเป้าหมายปี สองพันยี่สิบห้า ของพี่คืออะไร ก็เหมือน
อืม
สองพันยี่สิบสี่ แล้วที่ยังทำไม่เสร็จ
<laughs> ก็เอาอันนั้นมา
ก็ ก็อ่านหนังสือต่อให้มันถึง
เอามาใหม่
สิบสอง เล่มสักทีนะครับ จริงๆ เรื่องอ่านหนังสือผม ผมนอกเรื่องนิดนึงก็คือ
ค่ะ
ผมก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือเยอะมาก แต่ว่ามันก็เคยมีหลักการว่า เอ้ย ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือให้มันได้ คุณอ่านวันละสิบหน้า คุณจัดเวลาไว้สำหรับอ่านหนังสือเลย
อาก็จริงนะ
วันละครึ่งชั่วโมงแค่เนี้ย แต่เผอิญผมตั้งเป้าไว้
ว่า
ว่าจะอ่านหนังสือไง
อ๋อ
เออแต่ถามว่า process ที่จะไปถึงกระบวนการนั้นน่ะ เราไม่ได้ทำไง
เราไม่ได้คิดไงว่าเราจะต้องจำกัดอะไรแบบภายในระยะเวลาเท่าไร หรือต้องแบบต้อง บรีฟ ตัวเองยังไง
ใช่ ผม ผม ผมแบบทำงานกลับบ้านไปอ่ะ ตอนกลางคืนถามว่าทำอะไร อ้าว ฉันทำเพจ ฉัน
อืม
ดู ฉันเล่นหุ้น
แต่มันก็เป็นการอ่านเหมือนกันนะคะพี่โจ
หุ้นนอก
อาแต่ว่าเรากำหนดว่าเป็นอ่านหนังสือไง
อืม ใช่ แปลว่าฉันจะต้องมี process ฉันต้องจัดไว้ด้วยนะว่าฉันจะไปถึงจุดนั้นอ่ะ ฉันทำยังไง แต่ฉันแบบ เออ ฉันอยากทำอ่ะ ฉันอยากอ่านได้
ค่ะ
แต่ถึงเวลาจริงๆไม่ได้ทำ เพราะฉันไม่ได้กำหนดตรงส่วนนี้ไว้
อืม
นี่ก็เป็นปัญหาที่ผมเจอกับตัวเอง
ค่ะ
เพราะงั้นครับ ในเรื่องของการวาง วางว่า เอ๊ะ คุณจะทำอะไรในปีหน้าเนี่ย มันก็มีไอเดียหลายๆอย่างเนาะ
อืม
ถ้าเกิดคุยเรื่องเป้าหมายเรื่องการเงินเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะ อันแรกครับ คุณวางแผนไว้ใช้จ่ายเปล่า
สำหรับปีหน้าเหรอ?
เออ คุณเคยคิดไหมว่า ปีนี้เนี่ยนะ ฉันจะแบบใช้เงินเดือนละ ห้าพัน เพื่อกินข้าว แบบเวลาไปกินแบบร้านหรูๆอะไรแบบเนี้ย แค่เดือนละ
อืม
ห้าพัน นะ
อืม
เออ คนบางคนคือไม่ได้กำหนดงบประมาณไง
ค่ะ
เออ สมมติว่าเนี่ยเราอัดพอดแคสต์กันเสร็จ เอ้ย น้องไปกินข้าวกันเถอะ
อืม พี่โจเลี้ยงข้าวหน่อยมื้อนั้น
เออ
หมื่นสอง
อ้าว ตายแล้วไม่ได้อยู่ในงบประมาณ เลี้ยงข้าวนางมีกินอะไรแพงจังเลย
<chuckles>
หมื่นสองพัน เพราะงั้นเนี่ย
<laughs>
ยิ่งเราแบบดูแลครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เราก็ตั้งงบประมาณไว้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณตั้งเซตๆไว้อะว่าแบบ
อืม
อ่ะ คุณจะค่าเดินค่าอาหารเท่านี้ ค่าเดินทางเท่านี้ ไม่ใช้จ่ายเกินตัวเนี่ย จริงๆไม่ต้องเป้าหมายแบบเลิศหรูอลังการแค่รู้ว่าคุณจะตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่
ค่ะ
ลองทำกับตัวเองดูแล้วหรือยังนะครับ
อา อาจจะเป็นเรื่องของการที่ลองคิดดูว่าในแต่ละวัน ชีวิตประจำวันของเราอะจะต้องรับผิดชอบเรื่องอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ทำให้เป้าหมายแต่ละอย่างที่เราวางไว้ สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยมันสำเร็จ ก็ถือว่าเรา
ใช่
achieve แล้วเนาะ
ใช่ ในแต่ละตอนที่เราคุยเราก็คุยว่าแบบ เออ คุณก็ลองแบบ อาจจะมีการแบบทำบัญชีรับรายจ่าย อาจจะลองสังเกตตัวเองก็ได้
ค่ะ
หรือใช้แอปพลิเคชันที่แบบบันทึกของพวกนี้ เพราะถ้าเกิดคุณใช้แอปพลิเคชันเนี่ย
อือฮึ
คุณต้องตอบได้แล้วนะว่าในปีนี้เนี่ย คุณใช้จ่ายไปกี่บาท
ใช่ เพราะว่าในแอปอะ เราสามารถดูได้เลยว่าเรามีรายรับเท่าไร หมายถึงว่าเงินที่เข้าบัญชีเราเนี่ยมีเท่าไร
เออ
แล้วเงินออกเท่าไร
ทุกคนรู้รายรับ <chuckles> เออ
แล้วเขาจะวัดมาให้เลยว่าอันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่า ซึ่งตรงนั้นน่ะเราเอามาเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งเป้าหมายก็ได้นะคะว่า โอเค เรารู้แล้วนะว่าในปีนี้เรามีเงินเข้าเท่านี้ แต่ปีหน้าเนี่ยเราอยากให้เงินเราออกน้อยกว่านี้ได้ไหม
เอาจริงนะ ชีวิตจริงหลายคนน่ะ รู้อะว่าได้เงินเท่าไหร่
รู้ทั้งรู้
แต่ไม่รู้ว่าจ่ายเท่าไหร่ แต่ไม่ค่อยนับ
<chuckles>
ไม่ค่อยเช็คกัน เพราะตอนปั๊บ อ้าว เหลือเท่านี้แล้ว นะฮะ ถ้าเป็นไปได้คุณรู้รายรับแล้วช่วยรู้รายจ่ายด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดง่ายๆก็อาจจะเช็คจากบัญชีบัตรเครดิต หรือว่าไปเปิดแอปธนาคารแล้วไปรวมที่ว่าในเดือนที่ผ่านมาเราโอนอะไรออกบ้างนะครับ
อา
มีวิธีการในการ เช็คตัวเองอะ
อืม
มากน้อยแค่ไหน แต่คุณอย่าเอาภาพเดือนสิบสองไปใช้เยอะ เพราะสิบสองเดือนสิบสองเดือนธันวาเนี่ยใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ
นะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยทั้งปีแต่ละเดือนแล้วกันเนาะ
เออ ทีอย่างงี้ถามพี่โจหน่อยดีกว่าค่ะพี่โจมีการจัด
อืม
เอ่อ เรื่องของรายรับรายจ่ายตัวเองยังไงบ้าง หมายถึงว่าเรามีการวางแผนไหมว่าเราจ่ายเท่าไรในปริมาณเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เวลาเวลากินข้าวเนี่ย พี่พี่วันหนึ่งอ่ะพี่ก็จะตั้งว่าอ่ะฉันตั้งงบประมาณทานข้าวไว้วันละ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท
อืม
อ่าแต่วันละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยคือเพดานของมัน
คือสุดแล้ว
อาจจะอาจจะเป็นสุดแล้วหรืออาจจะวันละ สองถึงสามพัน บาท แต่พี่ก็จะตั้งไว้อ่ะ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทใช่ไหมแต่อ่ะฉันกินจริงอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทเออ
อืม เอาเหลืออีกตั้ง เก้าร้อยห้าสิบ บาทแน่ะ
อ่ะอีกเก้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยตอนเย็นอาจจะไปกินข้าวกับแฟนห้าร้อยบาทอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วแต่แล้วถ้าเกิดพี่ทำ
ค่ะ
ไอ เอฟ แล้วพี่กินข้าวสองมื้อเนี่ยมันก็จะหายไปมื้อนึง
อา อา
อันนี้แซวๆแต่ว่าเราก็จะตั้งงบไว้ว่าอย่างน้อยอ่ะไม่ใช่อย่างน้อยสิอย่างมากอ่ะฉันจะใช้ใช้จ่ายไม่เกินนี้พอใช้จ่ายไม่เกินนี้ใช่ไหมวันอื่นๆเนี่ยก็อาจจะใช้ได้มากกว่านี้ก็ได้เออเพราะจริงๆเราเราไม่ได้แบบเป็นคนกินหรูอยู่อย่างสบายอ่ะเราก็กินข้าวเหมือนคนทั่วไปกินกินข้าวแบบจานแต่กินเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ อืมกินเยอะ พี่โจกินเยอะจริง ๆ
ใช่เพราะงั้นกินเยอะหน่อยก็อาจจะกินแพงมากไม่ได้ต้องกินแบบราคาไม่สูงแต่เยอะๆอะไรแบบนี้ก็เราก็จะกันไว้อะว่าเวลาเรากินประมาณนี้เวลาเราเดินทางค่าเดินทางนี่ก็สำคัญ
สำคัญ
เออค่าเดินทางพี่ก็จะไปดูว่าแบบอ่ะวันนี้เราจะขับรถมา Finnomena ไหม
อืม
หรือวันนี้ฉันจะนั่งขนส่งมวลชนมานั่งเรือนั่งรถไฟฟ้ามาแต่ละคนก็จะมีค่าใช้จ่ายไม่ต่างกันอย่างน้องก็จะเดินทางมาด้วยยังไงนะ
อืม ค่ะ เอ่อ ไม่ บี ที เอส ก็ Grab
ใช่ไหมแล้วอันไหนแพงกว่ากัน
Grab อยู่แล้วสิ
อืมเนี่ยตรงจุดเนี้ยที่น้องถามอ่ะทุกคนลองมองดูนะว่าคุณรู้ไหมว่าจริงๆคุณใช้จ่ายเงินมากน้อยแค่ไหน
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วคุณไม่รู้อ่ะเอ้ยจริงๆอาจจะมีจุดที่เราควบคุมตรงนี้ได้นะครับคือไม่บอกว่าเออจริงๆต้องนั่งแท็กซี่นั่งแก๊ปเลยทุกวันแต่ว่าพอเราควบคุมตรงนี้มันก็เป็น
ค่ะ
New Year Resolution ได้ว่า
อา
ว่าคุณจะใช้จ่ายเงินเท่าไหร่จริงๆไม่ไม่ต้องซับซ้อนหรอกแค่ขอให้คุณจัดการการเงินตัวเองให้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอ่ะก็เป็น
อา
New Year Resolution ได้แล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราควรจะรู้เนาะ หมายถึงว่าอย่างน้อยอะไอ้ New Year Resolution ของเราเนี่ย มันควรจะเป็นการที่เราจะได้อะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติม เราอาจจะตั้งเป้าไว้ก็ได้ว่า
อืม
อันเนี่ย ปีนี้แหละจะเป็นปีแรกที่ฉันจะหันมาสนใจเรื่องรายรับรายจ่ายตัวเอง
อืม
ให้ดีขึ้น
ใช่
แค่นั้นก็พอแล้ว
ใช่ถึงผมอาจจะโฟกัสเรื่องรายรับรายจ่ายเยอะนะแต่จริงๆเราอาจจะคุยเรื่องอื่นเยอะบอกอ่ะคุณตั้งใจจะเก็บเงินงอมออมเงินได้เท่าไหร่เป็นเป้าหมายนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่
อืม ค่ะ
อีกเรื่องนึงที่หลายคนชอบตั้งเป้าปีนี้ฉันจะเคลียร์หนี้
โอ้
ฉันจะล้างหนี้หมดเลย
อืม
เออมีไหมถ้าเกิดคุณเป็นลูกหนี้คุณบอกอ๋อฉันขอฉันจะหนีหนี้
เขาอาจจะไม่บอกว่าฉันจะหนีหนี้เขา เขาอาจจะหายไปเลย
ใช่ เพราะงั้นเป้าหมายเรื่องเรื่องการลดหนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งที่สำหรับคนที่แบบมีบ้านมีรถเขาอยากอยากเคลียร์ให้จบเร็วๆแล้วยิ่งดอกเบี้ยสูงๆหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ก็ไม่ชอบกัน
ค่ะ อา อือ ๆๆ
พูดถึงเรื่องหนี้เนี่ยพี่นึกถึงเรื่องนึงเลย
ค่ะ
วันก่อนครับผมไปเอ่อสัมมนาไปงานเอ่อ
เอ่อ Money Money Hero
Money Coach Money Coach on Stage เพราะเราทุกคนคือ
อืม
Money Hero
ใช่
เอ่อชื่อเต็มให้ของโค้ชหนุ่มเลยนะฮะต้องบอกว่าโอ้ผมผมชอบมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ผมไม่เคยทราบประวัติเลยผมเคยได้ยินว่าโค้ชหนุ่มอ่ะเขาล้างหนี้ได้สิบแปดล้านของเขาแต่เราไม่รู้ว่าเออ
อืม ค่ะ จุดเริ่มต้นที่มาที่ไปเป็นยังไง
จุดเริ่มต้นไปคุณไปได้หนี้มาอย่างไงหรือว่าเขาจบยังไงซึ่งถ้าเกิดผมสรุปสั้นๆให้ทุกคนฟังก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิตอย่างหนึ่งของโค้ชหนุ่มเนี่ยก็คือเขาเขามีเจ้าหน้าที่สินเชื่อเนาะ
อืม ค่ะ
รู้สึกจะชื่อคุณยุทธชัยนี่แหละนะครับที่คอยให้คำแนะนำว่าเอ้ยถ้าเราติดหนี้อ่ะมันไม่ได้ฆ่าใครตายเออคุณไม่จำเป็นต้องหนีก็มาปรับโครงสร้างหนี้เพื่อแก้เพราะงั้นถ้าคุณที่ยังเป็นหนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรอ่ะจริงๆจุดเปลี่ยนของโค้ชหนุ่มก็มาจากเรื่องเหล่านี้ที่มีหนี้มากขนาดนั้นแต่ว่า
อ้อ อืม อืม
เรามีความเข้าใจทางการเงินที่ดีขึ้นมีคนที่เป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำ
ค่ะ
แล้วเรื่องหนี้เนี่ยสุดท้ายเขาก็แก้ปัญหาได้เป้าหมายเหมือนกัน New Year Resolution ในปีนี้คุณอยากจะลดหนี้ไหมคุณอยากจะล้างหนี้ให้มันเร็วขึ้นไหมแล้วคุณจะแก้ยังไงเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าคุณจะเพิ่มรายได้จะลดรายจ่ายอะไรไงเอาเป็นว่าเรื่องหนี้เล่าได้เยอะไว้ตอนอื่น
อืม อ๋อทำได้อีกตอน
เออ <laughs> นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของการหรือเมื่อกี้เราบอกเป้าหมายลดหนี้ใช่ไหม
อืม
มีเป้าหมายก่อนหนี้ไหม
ก็มีนะ สำหรับบางคน
อืม
บางคนอาจจะ แพลน เรื่องของการ ปีหน้าจะซื้อรถ ปีหน้าจะซื้อบ้าน
ใช่ อืม
ปีหน้าจะ เอ่อ ซื้อคอนโด
พี่เนี่ยดูรถยี่ห้อนึงอยู่เลยรถ อี วี เนี่ยเพิ่งลดราคาไปสี่แสน
มีความคิดว่าไงคะ ปี ตั้ง ตั้งเป็น resolution ยัง ตั้งเป็น ส แบบเป้าหมายในปีหน้าหรือยังว่า ปีหน้าจะเป็นคนขับรถ อี วี
เป้าหมายซื้อรถเนี่ยก็เคยมีแต่ถึงเวลาจริงพอนั่งอ่านไปอ่านมาอืมเลื่อนเป้าหมายออกไปก่อนละกันลดราคาบ่อยจังอะไรอย่างนี้นะครับไม่พูดถึงแบรนด์ไหนรู้กัน
โอ้ พูดแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะ
เอออยากก็อยากมีรถ อี วี สักคันเหมือนกัน
อืม
แต่ก็สบายใจกับการนั่งรถเมล์ <laughs> มีความสุขกับการนั่งรถไฟฟ้าแต่ว่าพอมีรถ อี วี มันก็รู้สึกเออได้ช่วยโลกจริงๆไม่ได้ช่วยโลกหรอกเคย
ช่วยเรา <laughs>
ใช่ช่วยเราสังเกตแล้วคนที่ซื้อ อี วี อ่ะไม่ได้รักโลกไม่ได้รักโลกกันทุกคนแต่รักรักว่าเออมันประหยัดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้เขาก็เลยเลือกตรงนี้จะบอกว่าซื้อก่อนประหยัดก่อนก็ไม่ผิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันช่วยประหยัดค่าน้ำมันจริงๆอะไรแบบนี้เพราะงั้นเออมันก็เป็นเป้าหมายเรื่องการก่อหนี้ได้ใน
ค่ะ ค่ะ
New, New Year Resolution
อืม
นะครับแล้วก็เอ่ออีกเรื่องมีเรื่องไหนอีกไหมที่เราพอจะนึกออกเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเป้าที่คนเขาจะตั้งกัน
อืม เอาตัวเองไหม
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการเงินก็ได้
อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่อยากจะทุ่มเทแล้วก็หันมาสนใจให้ดีที่สุดคือตัวเราเอง
ยังไงครับ
สุขภาพร่างกายหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การพัฒนาตัวเองค่ะ อยากมีความรู้เพิ่มขึ้นในเรื่องของการลงทุนก็ได้
อืม
หรืออยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เพราะรู้สึกว่าปีที่แล้วน่ะใช้ร่างกายไปหนักหนามากจริงๆ
ก็จริง อืม มีอีกเรื่องนะ ที่พี่นึกถึงวันก่อนพี่ได้คุยกับคุยกับน้องนี่แหละเอามาเล่าในรายการก็ได้
ค่ะ อ่าโอเค
อ่า
อ่ะ อืม
ในเรื่อง New Year Resolution เนี่ย มันก็อาจจะดูเป็นคำที่แบบ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะทำไมต้องมีคำอะไรสวยหรูมากเพราะชีวิตฉันก็ใช้ชีวิตไปวันๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
ฉันเนี่ยก็คิดว่า เออ ปีใหม่เริ่มใหม่ ปีเก่าก็ทำได้ใช่ไหมเออ
อ่า New Year New Me
แต่ อ่า แต่จริงๆมันก็คือฉันคนเดิมนี่แหละฉันแค่อยากทำอะไรให้มันดีขึ้นเออ
<laughs> ค่ะ
ก็คิดว่าแบบเราก็อยากแบบดูแลสุขภาพให้ดีเหมือนที่เธอบอก อยากดูแลที่บ้านให้ดีเหมือนกัน
อืม
เออ ก็เลยคิดว่าแบบการที่แบบดูแลหรือว่าดูแลคนรอบข้างให้มันดีขึ้นอ่ะ
อืม
มันก็ดูเป็น New Year Resolution ที่ดีของเราเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
อย่างนามิเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าเป้าหมายทุก ทุกปีเลยเหมือนกัน
อืม
ก็คือการดูแล เอ่อ ตัว ตัวเองเนี่ยอาจจะดูแลดีบ้างไม่ดีบ้างในบางปี
ตัวแลดูแลตัวเองไม่ดี
หมายถึงว่าตัวเองเนี่ยอาจจะดูแลตัวเองไม่ดีในบางปี
อ่า โอเค
แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือนามิจะดูแลคนที่บ้านให้ดีในทุกๆปี
โอเค ยังไง
จะต้อง คือจะต้องรับผิดชอบให้เขาอยู่อย่างสบาย
อืม
เพราะว่านามิถือว่าอันนี้คือหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ อะไรที่เป็นหน้าที่ของเรา เราจะต้องทำให้มันดีในทุกๆปี
อืม มันไม่ใช่ New Year Resolution แต่มัน
อืม มันคือ ทุก years
เออ every year resolution จริง ต้องบอกว่าการเงินอ่ะ มันเหมือนกับ มันไม่ใช่ทุกอย่างหรอก
อืม
แต่การเงินอ่ะ มันคือสิ่งที่มันแบบอยู่แบบ back up ทุกอย่าง
หนึ่งในหนึ่งในสิ่งสำคัญ
ใช่ ถ้าเกิดเราจัดการการเงินดีเนาะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าเราจะออมเงินหรือทุกอย่างอ่ะ ถ้าทุกอย่างดีตรงส่วนเนี้ย เราจะเราจะสามารถดูแลคนที่เรารักดูแลรับผิดชอบทุกอย่างในในชีวิตได้ค่อนข้างดีเลย
พี่โจคิดเหมือนนามิไหมว่าจริงๆแล้วเรื่องของการเงินมันคือเรื่องของความรับผิดชอบ
จริง จริงๆ หัวข้อวันนี้ควรจะเป็นเรื่องการเงินและความรับผิดชอบมากกว่า แต่เราว่า New Year Resolution ก็เป็นคำที่ดี
ก็อยู่ในสิ่งเดียวกันนะ หมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่เราพูดถึงกันในวันนี้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลรายรับรายจ่าย หรือการพัฒนาตัวเองเพื่อในสิ่งสิ่งหนึ่งอะ มันก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของตัวเองเหมือนกันนะ
เห็นด้วย อืม
อืม เพราะว่าเราจะเรื่องของการเงินมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบ
อืม
เราต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้ เพื่อที่ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ย เราจะต้องไปเป็นภาระคนอื่น
โอ้ คำนี้ คำนี้นี่ได้ยิน เพิ่งได้ยินมาเลยคำนี้
ถูกไหม เพราะว่าลองคิดสภาพสิคะ ถ้าเราสมมติไม่รับผิดชอบการเงินตัวเอง จนการเงินตัวเองมีปัญหา
อืม
เราสร้างความเดือดร้อนให้คนรอบข้างแน่เลยอะ อย่างนามิอย่างเงี้ย
จริง
ถ้านามิไม่จัดการการเงินตัวเอง นามิก็จะไม่มีเงิน
อืม
มันต้องมีช่วงช็อตแน่ๆเลย
มันไม่ต้องทักมานะเออ
นามิก็ นามิก็จะบอกพี่โจว่า พี่โจ มีเงินให้ยืมไหมอะ
มีแต่ไม่ให้ อะไรแบบนี้
เนี่ยบาดหมางกันแล้ว
อืม
นามิก็จะงอนพี่โจ เอ้ย เนี่ยก็ไม่เห็นให้เงินกันเลย
เออ อ่า พูดดีๆ พูดดีๆ เพราะงั้นก็คือการเงินเนี่ย
<chuckles>
มันสะท้อนความรับผิดชอบของคนจริงๆ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่า มัน มันอาจจะแบบบางคนคิดว่า เฮ้ย ฉันอยากรู้เรื่องการเงินเนี่ย ฉันต้องแบบมีความรู้ ฉันต้องเข้าใจเรื่องหลักการอะไรเต็มไปหมด ต้องลงทุนเป็น ไม่ใช่
อืม
การเงินมันคือความรับผิดชอบพื้นฐานของทุกคน
อืม
เออ ว่าแบบฉันจะดูแลคนที่บ้านยังไง ฉันจะดูแลตัวเองยังไง ฉันจะทำยังไงให้ไม่ต้องไปขอเงินคนอื่น หรือเป็นภาระ
อืม
ให้กับคนอื่น
ค่ะ
อืม เพราะงั้นปีนี้ครับ เราทำได้ทำไม่ได้ ข้ามไป
อา เพราะว่านี่เดือนสุดท้ายแล้ว
อ่ะ เดือนสุดท้ายละ
แต่ว่าถ้ามาอยากจะแบบเริ่มต้นเร็วกว่าก็ได้นะ หมายถึงว่า อะ ตั้งเป้าไว้เลยว่าทำตั้งแต่ตอนนี้
ทุก
อา แล้วเราไปพัฒนาให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยในปีหน้า
ใช่ วันนี้คุณก็แบบ อ่ะ วางแผนเลย เอาไง เริ่มไง ลองทำดูก่อนได้
อืม
นะครับ แล้วปีหน้า New Year Resolution ก็มาเซตกันใช่
เรามาคุยกันใหม่
ถ้าเกิดว่าใครเห็นนะว่าตอนนี้เป็นประโยชน์เนี่ย แล้วคิดขึ้นมาว่า
อืม
เอ้ย ปีหน้าจะตั้งเป้าหมายอะไรได้อะ คอมเมนต์บอกกันนิดนึง
เออ อยากรู้
บอกกันนิดนึงว่าแบบเออ New Year Resolution ของฉันคืออะไร ลดน้ำหนักอ่านหนังสือหรือเปล่า หรือว่าเก็บเงินลงทุนให้เก่งลงคริปโต หรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ย มันสะท้อนความรับผิดชอบกับคุณหมดเพราะถ้าเกิดคุณเป้าประกาศเป้าหมายเรื่อง
อืม
New Year Resolution กับเรา
ต้องรับผิดชอบนะ
คุณต้องทำให้ได้
ใช่ต้องรับผิดชอบ
คุณจะกลับมาดูก็ได้
ทำให้ได้นะคะ ถ้าทำให้ ถ้าทำได้ เออ อยากให้มีส่งการบ้านเนาะ
ไม่ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ เราแบบ อ่า วันนี้เรามาคุย New Year Resolution ปี สองพันยี่สิบห้า กันว่าที่เขา
อ่า รีแคปกัน
ที่เขาพิมพ์มาในเมนต์น่ะ เขาทำได้แล้วหรือยัง
เดี๋ยวจะแบบทักไปถามทีละคนเลยว่าที่
อ่า
ที่บอกมาเนี่ยทำได้ไหม เออน่าสนใจนะเอาไว้ปีหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ค่ะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ เพราะงั้นคิดให้ดีครับ แล้วก็ทำให้ได้จริงๆ อย่าลืมนะ คิดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องทำด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะปีไหนก็ตามนะคะ จะปีนี้หรือปีหน้า FINNOMENA ก็ยังอยู่กับทุกคนเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้ที่ทุกช่องทางของ FINNOMENA ทุกคลิปนะคะ ให้ความรู้ทางด้านการเงินแน่นอนค่ะ
รายการเราชื่ออะไรครับ
Money BOLD กับพี่โจและนาโอมิค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ